โฟร์ไม่ขอทนแล้ว อันฟอลโล่เพื่อนซี้ด่วน มดรีบโผล่คอมเมนต์แทบไม่ทัน โฟร์ไม่ขอทน ขออนุญาตอันฟอลโลเพื่อนซี้ มดด่วน หลังลงรูปคู่อ้อนแฟนกลางโซเชียล ด้านมดรีบเบรกแทบไม่ทัน นี่เพื่อนเอง หลังจากปล่อยให้แฟนคลับเข้าใจผิดกันนานกับปมเกาเหลา โฟร์ ศกลรัตน์และมดณปภัชอดีตนักร้องดูโอโฟร์มดแห่งค่ายกามิกาเซ่ที่หลายคนคิดว่าทั้งคู่แตกหักกันแล้ว ถึงขั้นไม่ร่วมเฟรมสัมภาษณ์คู่ แต่แท้จริงแล้วเป็นแค่การงอนกันเฉยๆ แต่ทางค่ายบอกว่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลย ต่อให้ไม่ทะเลาะก็จะมีข่าวให้ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดมดณปภัชโพสต์ภาพโชว์หวานกับแฟนหนุ่มกลางอินสตาแกรมกลางไอจีพร้อมข้อความอ้อนแฟนหนุ่มแบบสุดๆว่าตัวหนูเบาไหม ด้านเพื่อนสุดซี้โฟร์ ศกลรัตน์ไม่ขอทน เข้ามาคอมเมนต์กลับว่าขออนุญาตอันฟอลเนอะเหม็นความรักเล่นเอามดถึงกับเบรกเอียดแทบไม่ทันว่ามึงมึงมึงกูเอง เรียกว่าสาวโฟร์ใจเย็นๆนะมด แค่โชว์สวีทหวานกับแฟนหนุ่มเบาๆเอง